เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank 80 กว่าดาวนะครับกับการเล่น carry อย่าง Slimz ที่มีการปรับมานะครับผม ก็คือ Slimz ตอนนี้เนี่ยเวลามันกระโดดปาหอกเนี่ยมันจะแบบมีจังหวะค้างอากาศแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะแบบว่าเคลื่อนที่ได้อีกนิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้มาดูด้วยกันนะครับเล่นเป็นเซตนี้นะครับ Talon ดาบคิธนูตีไกล Morning Star แล้วก็เกาะเกิดนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นแบบเน้นหอก GPS นะครับ ก็คือสำหรับคนที่ไม่รู้นี่ก็คือการกดท่า 2 แล้วก็กดท่า 1 ย้ำๆรัวๆทันทีนะครับผม การปาหอก GPS เนี่ยก็คือให้ระบบเกมเนี่ยปาหอกให้เองนะครับ ผมไม่ต้องเล็ง นี่ อันนี้ผมปาเองนะเพราะว่ายังไม่มีท่า 2 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า Slimz ปรับมาแล้วมันจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ผมจะเน้นเป็นการปาหอกแบบ GPS นะครับผม ไม่ได้ปามือนะ ปามือบ้างบางทีแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองกระโดดปาดู นี่ โคตรเท่หอก GPS ปาใส่นกเลย <laughs> มาเฮ้ยโอ้โหฟิกตบหอก GPS ปาไม่โดน เฮ้ยทำไมมันปาไม่โดนวะปกติมันต้องโดนนั่นน่ะ คือปกติหอกมันต้องพุ่งไปหาฮีโร่ตรงๆเลยนะครับ หอก GPS โอ้ พระเจ้าช่วย หรือว่ามันหมดยุคหอก GPS วะโอ้ยไม่ไหววะ โชคดีว่ะเพื่อน
Ally has been defeated.
อันนี้ปามือนะ อ้าว ปามือโดนเฉย แต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีหน่วงนิดๆนะเวลา กดท่า2แล้วท่า1เนี่ยมันจะแบบ ไม่รู้ดิมันหรือว่าเรายังไม่ชินก็ไม่รู้นะครับหรือว่าผมปิงแดงอยู่แล้วไงนะครับผม หอก GPS โอ้โหใส่มังกรว่ะเฮ้ยเอาซวยว่ะผมไม่มีฟิกครับ อ้าวฟลอเรนติโนฟิกไปแล้ว
An ally has been defeated.
โอเค เราน่าจะไม่ตาย
An ally has been defeated.
เฮ้ยทำไมหอก GPS มันแย่ขนาดนี้เพื่อนเดี๋ยวเอาใหม่ดิเอาใหม่ ไม่ดีเลยฮะ เดี๋ยวเราต้องฟาร์มออกทารอนก่อนนะครับผม ไหนนะเดี๋ยวผมลอง โอ้โหไม่โดนว่ะ เฮ้ยโอ้โหฟิกตบสวยจัดกิฟเนตก็บัฟมานะโอ้โหเรียบร้อยว่าผมได้คิวแต่ตอนนี้นี่ผมต้องทิ้งเพื่อนผมปามือ ปามือโดนคาเฟ่ครับ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
คือผมนี่ ชอบเล่น Slimz นะถ้าแบบว่าหอก GPS มันแบบเหมือนเมื่อก่อนนี่คือโคตรแม่นเลยนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ย กดท่า2แล้วท่า1รัวๆเนี่ย หอกคือปาแม่นมากนะครับผมนี่ หอก GPS อ้าวโดนอยู่นะ
An enemy has been defeated.
แต่ผมรู้สึกว่ามันปรับมากระโดด2จังหวะแล้วแบบมันก็ยังไงอยู่ว่ามันเหมือนไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว กำลังถูกส่งออกไป
อาจจะมีบางจังหวะแต่แบบว่ามันก็
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ได้เห็นว่าแบบมันจะเก่งขึ้นแบบเก่งขึ้นอะ แต่ตอนนี้ผมต้องฟาร์มก่อนนะครับ ยังไม่มีอะไรมาก หอก GPS
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
ผมว่าไม่ work ว่ะเพื่อนๆหอก GPS เนี่ยผมปามานี่เดอ คือโดนครั้งสองครั้งเองครับตอนเนี้ยหอก
Nghe lời thỏ,
GPS
rau.
<laughs> สภาพ
Destroyed.
เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นเป็นดาบคลินะครับผม GPS ไปหนึ่งทีโอ้โหทำไมมันเฮ้ยกิฟเนตกระโดด ulti แล้วว่ะ
Been defeated.
สวยแล้วฮะ โชคดีเพื่อน
Chả vô cái mỏ.
อันนี้ปามือนะอุ้ยตบสวยครับ มันเรียกพวกแล้วว่ะเพื่อน โอ้โหอิฟเนตมีฮิวสวยมากครับ
Né giùm cái.
อันนี้คลิปบังลายอยู่แล้วนะยังไง ก็ไม่โดนครับผม
Chân ngắn gì bộ mỏi ghê á.
อีกนิดนึงผมจะมีดาบคลิ หอก GPS โดนอยู่ครับผม โอ้มันล้างสวยป่ะ เอาดิ
An enemy has been defeated.
สวย ครับ หอก GPS อ้าว
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้ผมกดแบบ GPS นะครับผมมันก็ปาอยู่นะ ปาโดนคาเฟ่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าทำไมหลังจากปรับมาแล้วแบบมันไม่แม่นเลยวะเพื่อนๆ
Destroyed a tower.
ไม่รู้ดิ คือไม่แม่นกว่าเดิมเยอะมากอะ
Thỏ bảy màu, làm giàu cho bạn.
<laughs> ลองปาใหม่ดิ <laughs> สภาพ
Đâu đánh đâu cũng chết.
<laughs> ผมว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
การแบบ ว่ากดท่า2แล้วก็ท่า1รัวๆแบบไม่ต้องเล็งเนี่ย แบบเมื่อก่อนเนี่ย
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
ไม่แม่นเลยนะ หลังจากปรับมารอบนี้นี่คือ
Nghe lời thỏ,
เรียกได้เลยว่าปลามั่วซั่วมากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองปาไปเรื่อยๆนะ GPS ครับผม มันก็โดนอยู่นะ <laughs> บางทีมันก็ปาโคตรมั่วเลยครับผม โอ้ย
Rau,
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟอร์เรนมันมั่วว่ะเฮ้ยเอามันดิผมไม่มีอันติเพื่อน
Shut down.
โอ้โหไม่ตายอีกล้อเลี้ยว
An enemy has been defeated.
อันนี้ปามือ โอ้ปามือผมก็ปามั่วว่ะ ตีไปดิตี
Enemy double kill.
ผมตาย โอ้โหเกือบตายครับ
An enemy has been defeated.
โอเค ได้อยู่ทีมเรามัน
Né giùm, chúng là khỏi tỉnh luôn.
เขาเรียกว่า ไง เล่นกันโอเคอยู่นะครับ เล่นกันดีอยู่ครับ ผม
Mấy người kỳ vọng gì ở một con thỏ?
โอเคมา แต่ผมรู้สึกว่าอันตินี่ดูดีขึ้นนะ แบบว่าไม่รู้สิ ดูเหมือนจะตีเข้ามากกว่าเดิม
An ally has been defeated.
หอก GPS ครับผมไป คือบางทีมันก็โดนนะ บางทีมันก็ ปาไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมหอก GPS เนี่ยหอก GPS ไปได้
Tower has been destroyed.
<laughs> บางทีก็มั่วเกินเพื่อน ผมตีแรงว่ะ หอก GPS ไป นี่นึกว่าจะโดนครับผม ผมตีป้อมแล้วมันเรียกพวกครับ นี่ปามือ ปามือก็ เอาตรงๆสำหรับคนที่แบบว่าปามือแม่นอยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าแผ่นนี้เนี่ย เล่นแบบว่าปามือไปเถอะนะครับผม ตี dark ดีกว่า
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
เดี๋ยวเราต้องลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะสำหรับ Slimz แบบปรับมานะครับหอก GPS เอ้าโดนเฉย
Chỉ cần đi chung
บางทีมันก็ได้เรื่องว่ะ
Né giùm cái.
เฮ้ยนาคอสอยู่ตรงนี้ครับผมเราอยากได้ป้อมล่างอ่ะ อันนี้ปามือ
Sao? Chúng là khỏi tỉnh luôn.
ลอเลี้ยวอยู่กลางฟอเรนติโนอยู่บน
Né giùm cái.
นาคอสอยู่กลางธนูตีไกลมาแล้ว ลอเลี้ยวอยู่ด้านล่างแล้ว
Kiếp này coi như
หอก GPS ไปโอ้โห
máu trâu đánh lâu cũng
โอ้โหผมนึกว่าเพื่อนเราจะเข้าผมกดธนูอันตีไปเลย นาคอสมา อันนี้ปามือนะ ปามือเราก็แม่นอยู่ครับผม ล่อมาดิเพื่อน เฮ้ย โอเคเราตีแรงอยู่นะครับตอนนี้
Alo, vậy đi mấy bạn ơi.
ได้อยู่ครับผม ก็ เดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่า บางจังหวะหอก GPS มันก็แม่น บางจังหวะก็แบบ มั่วไปเลยนะ <laughs> เพื่อนๆที่คนไหนที่แบบว่ารู้เทคนิคการปาแม่นๆก็บอกได้นะครับ แต่คือตอนนี้นี่มันเพิ่งปรับมาไง ก็อาจจะยังแบบว่าจับทางไม่ถูกนะครับผมเฮ้ย โอเคคาเฟนี่แตก เดี๋ยวผมต้องเล่นกับอิฟเนตนะอิฟเนตกับเอนเนตนี่คือกันถมดีมาก มา ของ GPS ไปครับ โดนอยู่ โดนแล้วก็ซอยดีครับผม มา ไม่ได้เพื่อนมันตายหมดแล้วเหลือแค่ลูอี้ตัวเดียวตีป้อมไปเลยเพื่อนอย่างนั้นเอาหอก GPS ไปดิ เฮ้ยหอก GPS มันก็ตรงอยู่นะครับ ผมคีบไม่เข้าเพื่อน มันจะเกิดแล้ว อันนี้ผมปามือโอเคปามือโดนอยู่ ต้องตีคีบเข้าป้อมดิยังไม่มีคีบเข้าป้อมเพื่อนโอเคคีบเข้าแล้วหอก GPS โอเคครับผมก็ ถือว่า Slimz ปรับมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าการกระโดด2จังหวะนี่ก็ มันก็เหมือน
Hắn lẹ về nhà ăn cơm bay.
ไม่ได้ buff นะเอาตรงๆเลยครับเหมือนกับว่าเพิ่มลูกเล่นมากกว่านะครับผม คือจะเรียกว่า buff เลยเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับสำหรับ Slimz เนาะ เพราะว่าแบบ มันก็ยังรู้สึกว่าเหมือนเล่น Slimz ตัวเดิมนั่นแหละแค่แบบว่ามีลูกเล่น ขึ้นมานิดนึงนะครับผม ส่วน ulti นี่รู้สึกว่ากด ulti ปุ๊บจะปาหอกท่าหนึ่งโดนแรงขึ้นด้วยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเวลาคนเล่น Slimz อ่ะเขาต้องปาหอกโดนก่อนแล้วค่อยกด ulti ไงมันคงไม่มีใครกด ulti ก่อนแล้วปาหอกใช่ปะ นะครับผมก็ ต้องรอดูสถานการณ์การเล่นของ Slimz ต่อไปนะว่า จะเป็นยังไงนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ก็ยัง เหมือนเดิมอ่ะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับอ่ะยังไงก็เจอกันนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ